สวัสดีค่ะ คุณยายลิยายเว้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
มาเยี่ยมแม่นุชบ่มื้อนี่
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเจ็ด
ยายลิเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
เท่ากันกับคุณยาย
เท่ากัน ชุดเดียวกันเลย เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ค่ะ
ออกโรงเรียนด้วยกัน
สบายดีเนาะเจ้า
จ้าพ่อไปพ่อมาได้อยู่
พ่อไปพ่อมาเนาะ
จ้า
ก็ได้ยินข่าวว่าฝันดี
ฝันดีแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
โอ้
มันเป็นหยังแบบมันฝันหลายมื้อเพื่อเลขสิออกมันลืม
ค่ะ
ลืมลืมว่าเลขสิออก
ฝันหลายมื้อ
คือเห็นความฝัน
อืม
ฝันว่าเห็นลูกชายผู้ตายไปมานอนเฮียงข้าง
ค่ะ ค่ะ
มานอนเฮียงข้างแม่ก็เลยถามว่าได้ผ้าห่มแล้วบ่โผบัดตอบว่าได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแต่ยิงค่อยถามป้าอุ้ยป้าอุ้ยมานอนเฮียงข้างคอยเจ้าผัดตอบเนาะนายรีผัดเว้าออกเสียงนะได้ผ้าห่มแล้วบ่ว่าเคยถามลูก
ค่ะ ค่ะ อันผู้อุ้ยนี่อุ้ยนี่เป็นหมู่กันกับเจ๊ตังเด้พี่น้อง
โอ้ยนี่ แม่นลูกชาย
เป็นเพื่อนกันกับเจ๊ตังคนภูไทเนาะคุณยาย
จ้า
คุณยายลีกับคุณยายนุชก็เป็นเพื่อนกันกับคุณยายเว้าพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมแม่นุชเนาะ
จะได้จะได้จะไล่มาดอกจะเป็นสาว
อ๋อสนิทกันเนาะ
จ้า
บัดนี้ก็ลูกชายของยายลินี่เป็นเพื่อนกันกับเจ๊ตังบ้านนี่เจ้าฝันเห็นเพิ่น
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะตายไปแล้ว
เพิ่นเสียไปจักปีแล้วค่ะ
แต่ปีหกหนึ่งแต่นี้ฮอดปีหกเจ็ดละเจ็ดปีละ
เจ็ดปีแล้ว
จ้า
ค่ะฝันว่าจะไดเกาะ
ฝันว่าเพิ่นมานอนเหียงข้างแม่ แม่ก็เลยถามว่าได้ผ้าห่มแล้วบ่อุ้ยได้บ่ได้ว่าอุ้ยดอกได้ผ้าห่มแล้วบ่ผู้พ่อเหียงข้างแม่ฝันว่าเออได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาแต่ยิงค่อยถามว่าอุ้ยได้เจ้าปัดตอบบอกว่านายรีถามออกเสียงนะฝันเนี่ยเว้าออกเสียง
อืม ค่ะ ค่ะ
มานี่เราไปเล่นแล้วเล่าให้ยายพูนฟังยายพูนเลยถามว่ารีบาอุ้ยมันตายอายุเท่าไหร่สี่สิบเอ็ดเอ๊ะก็เอาศูนย์ใช้พร้อมลิซื้อศูนย์ที่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ว่ายายพูนว่า
ว่า อืม อ๋อไปถามคุณยายพูนผู้ตีเลข
มันฮอดมือเลขออก ฮอดมือเลขออกเพิ่นลืมซื้อ
ป๊าด
มันก็ออกศูนย์ที่หนึ่งอีหลีหั่นนี่
คือว่าคุณยายนี่บ่ค่อยได้ซื้อเลขว่าง่ายๆซะ
ซื้ออยู่แต่ว่า
อ๋อซื้ออยู่หัก
ซื้ออยู่แต่ว่ามันฝันหลายมื้อมันเลยบ่จำแม่น
อ๋อเจ้าต้องฝันแล้วก็ซื้อเลยจั่งสิบ่ลืมเนาะ
วันนี้งวดต่อมาฝันว่าเขาคูนขี้ดินอยู่ในวัดที่ปลูกศาลาน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นายลี่หลุดไปลงไปวัดเราเห็นรถคู่สุดใจนี่พอพออีตอกนี่
ค่ะ ค่ะ
แล่นไปรถมันเอียงขาหนึ่งไปขึ้นขี้ดินบอนเขาคูนของคูนนั่นที่เฮ็ดพุกหัวแจกพุนั่นนะ
ค่ะ
ขาหนึ่งล้อหนึ่งผลแล่นเรียบไปมันหลุดปีนมันปีนรถ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้รถคู่สุดใจความเขาว่านายลีเราแล่นไปเบิ่งทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนนั้นหกสี่สองสองยายลีก็ซื้อแต่หกสี่สองสอง
ค่ะ
มานี่นายนุชเพิ่นลงไปพี่น้อยทะเบียนรถพ่ออีตอกนายนุชถือทะเบียนลงไปในเอิกนี่
ตัวใด ถือทะเบียนลงไปในเอิกตัวใดล่ะบัดนี้ทะเบียนน่ะ
นายลีหรอว่าทะเบียนรถไฟหมอนี่สิมีตัวเดียวเลขสองมันไม่ออกก็ออกสองหนึ่ง
อืม อืมมีตัวเดียว
ก็คิ้วตัว มีตัวเดียว
อันนี้คือฝันต่องวดอีกแล้ว
ฝันอืมนั่นแหละงวดต่อมาฝัน
อ๋ออันอันนั้นคืองวดนั้นก็อีออกอีก
ออกอีกก็คิ้วตัว
งวดนั้นสองหนึ่ง
งวดนั้นสองหนึ่งงวดนั้น
ศูนย์สี่หนึ่งก็เข้าสามตัว
ศูนย์ที่หนึ่ง นั่นแหละมันหักไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าก่อนตอนนั้นที่เคยบอกอยู่ทุ่งนาเจ้าก็ฝันคิวอยู่เด้เนาะยายเนาะ
ก็ไป นั่นแหละ เขาอีถามเลยว่าได้ลีนี่ฝันคิ้วได้สุดว่า
ค่ะ
วันนี้เมื่อคืนนี้ฝันเห็นลูกชายผู้อันอยู่อันอันสามหมอพุ่น
เอ้าเมื่อคืนนี่เจ้าฝันอีกแล้ว ค่ะ
ฝันก็ยังฝันว่าอันพ่อเพิ่นน่ะเว้าตายิงน่ะเว้าว่าอันเขายิงบ่อุ๋ยยิงขาบ่อุ๋ยหลุดตายเอ๊ะยิงขาคือตายแต่ยิงถึกขาคือตายนายเลยหลุดตื่นบ่แฮง
ค่ะ อืม ค่ะ
บ่ทันได้เว้าเลขเว้าเบอร์หยังก็ว่ายิงขาตายก็ต้องเป็นอายุมันแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ความหมายก็คือฝันฝันแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี้
งวดนี้ เขายิงขาลูกชายนี่ตาย
ยิงขาบ่ได้จังตายแม่ผัดเว้านั่นนี่
สงสัยเป็นหยังยิงขาคือตาย
เออแล้วตีนตื่นพระเจ้าของเว้าบัดนี้
คุณยายก็บ่ทันได้แปลเลขแม่นบ่ค่ะ
กับอายุมันนั่นล่ะ
อ๋อ คิดว่าอายุ
สี่สิบหกปี
คุณยายแปลมาแล้วพี่น้อง เป็นอายุของ
ก็
ลูกชาย
สิเอาศูนย์ใส่ก็เอาใส่ศูนย์สี่หกก็ได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่าพ่อมันนั่นว่าว่าเขายิงขาบ่อุ้ยมันหักตาย
ค่ะ อ๋อ
ตายมันก็ศูนย์ตัวแม่นบ่ล่ะ
ตายนี่คือศูนย์
แล้วก็อายุสี่สิบหกปี
อายุสี่หก
ก็คิดว่าที่ซื้อศูนย์สี่หกนั่นล่ะ
อ๋อ ก็เลยคิดว่าจะเป็นศูนย์สี่หกเป็นเลขสามตัวเลยเนาะ
นั่นแหละสามตัวถือบ่ถือก็
ค่ะ ศูนย์สี่หก
บ่ให้ว่ากัน
<laughs> เว้าสู่ฟัง
ความฝันเว้าความฝันให้ฟัง
แต่ว่าที่ฝันมานี่ก็แม่นอยู่เนาะยายเจ้าเนาะอ๋อ
แม่นอยู่
ฝันดีอยู่เด้ ถือว่าฝันดี แต่ว่าฝันเคยฝันเห็นอันลูกชายผู้นี้บ่อยบ่ค่ะ
บ่อันผู้ตายไปน่ะบ่บ่ฝัน
ผู้ใหม่นี่แหล้วผู้ใหม่นี่ล่ะ
บ่มันบ่ได้ตาย
อ๋อ นั่นล่ะเพิ่นบ่ได้เป็นหยังเพิ่นทำงานอยู่ทางไอ้
เออทำงานอยู่สามหมอ
สามหมอเนาะ
เออ
ค่ะ เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เพิ่นเป็นข้าราชการ
เออเพิ่นเป็นผอแล้วเป็นผอไปสอบผอได้ก็เลยได้ไปอยู่พุ่น
เป็น อ๋อ เป็นท่านผออยู่
จ้า
นะคะ ก็เลยจะเอาเป็นอ่าอายุ
ศูนย์สี่หก
อายุสี่สิบหก
จ้ากับเพิ่นก็ว่าตายนะนี่
ว่าตาย ก็เลยตายนี่ตีใส่ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ก็เลยจะเป็นศูนย์สี่หก
นั่นแหละ
พศเกิดเท่าใดยาย
อ้าวจัก
พศเกิด
สองบ่จื้อ สองหนึ่งบ่ไม่หยัง
สองห้าสองหนึ่ง
นั่นแหละคิดว่าจำจำได้คิดว่าสองหนึ่ง
เนาะ สองห้าสองหนึ่งหรือสองห้าอ่าสองศูนย์นี่แหละสิประมาณนี้เนาะ
สองเออแม่นเหรอ
นะคะบ่สองหนึ่งกับสองศูนย์
นายลี่หักขึ้นว่าต้องเป็นสองหนึ่ง
ฮะ
ขึ้นว่ายังเป็นสองหนึ่งอยู่คือเท่าไหร่เอาเอาคิดว่าเอา
อ๋อเหรอ จ้ะเพราะว่าตอนนี้เราสี่สิบหก
เออนั่นแหละ
สี่สิบหก
เอาเอา เอาเอาอายุ
สิบหก
เอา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 นี่ก็พศปัจจุบันตั้งนั่นบ่ล่ะเอาอายุมาลบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละต้องเป็นสองหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งลบเจ็ดมันก็เหลือหกแม่นบ่ล่ะ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
จ้า
นะคะก็จะมีตัวเลขอยู่ ถ้าแม่นว่าเอ่อตัวเลขเนาะพศสองห้าสองหนึ่ง อันนี้เอามาตัดเป็นตัวเลขนำบ่ยาย
ก็ได้เป็นตัวเลขก็ได้เพราะว่าพศเกิด
สองห้า สองห้า แล้วก็ สองหนึ่งเนาะเป็นสองชุดเนาะ
สองหนึ่ง อันนั้นนั่นคืออันพศเกิด
เป็นพศอาจจะตัดเลนในพศก็ได้
นั่นแหละ
แม่นบ่ค่ะ
มานี่นะอายุที่มันตาย
อายุที่ตาย
ก็สี่หก
สี่สิบหก สี่หก หกสี่
เขาก็เอาศูนย์ใส่ทางนามันซะ
คันมากสามโตก็เอาศูนย์มาใส่เป็นหลักร้อย
นั่นแหละ
นะคะบ่แน่ได้พี่น้องเพราะว่า คุณยายเราเคยเล่าให้ฟังแต่ก่อนเนาะ
<laughs> เคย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 ซื้อแต่ว่าไม่ได้ซื้อ
อืม
เพราะว่ามันยังหลายมือเพราะว่ามือเลขออกก็ลืม
อืม ค่ะ
ถ้ามันออกคุณจังถามเดียวตัวซื้ออยู่บริผมอีบริซื้อจักบาท
ค่ะ เอาเป็นว่างวดนี้ให้ เอ่อ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมก็สิเป็นตัวนี้ละ ศูนย์สี่หก
จ้า
สองห้าสองหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ
แมนแมนแมน
อ่าชอบกระจัดขัดกระพาน
สองห้าสองนั่นคือพ่อสอเกิด พ่อสอเกิดลูกนะครับก็ได้ป่วยได้เป็นยังหักมันหักฝัน
อ่า ค่ะ
ฝันว่าเขายิงขาปัดตาย ก็เลยได้ถามพ่อเอ๊ะยิงขาคือตายแต่ยิง
ขานี่เป็นหนึ่งอยู่บ่ฮะ
จักแล้ว
บางคนตีเป็นหนึ่งเด้
อืม
ยาย เนาะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งสี่หก
ก็นึ่งกับพ่อสอเกิดนั่นเองกับสองนึ่งไปแล้วนะ
ฮะ เนาะ
ขากับสองขานะตังมันมันถึกเลยนะ
แม่นบ่ ถึกแล้วบ่เนี่ยนี่
มันก็ถึกเลย
อันใดถึก เอาตัวใดถึก
สองนึ่ง
อ๋อ
ขากับสองขาดิ ไม่มาละ
สองหนึ่ง
สองนึ่ง
อ๋อ สองหนึ่งนี่ถึกแล้วเจ้าว่า สองหนึ่ง
อายุเกิดพร้อม
ศูนย์สี่หก
พศเกิดพศเกิด
เอาเป็นสองหนึ่งกับศูนย์สี่หกเนาะยาย
นั่นแหละนั่นแหละเอาจังสันละ
อ่ะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นความฝันของคุณยายลี่ขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่ อันนี้ อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสน สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ